ถ้าเป็นแนวเสื้อแบบสมัยใหม่เนี่ยเสื้อแฟชั่นตัวเล็กอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็เหมาะกับซิลิโคนไซส์ที่มันไม่ใหญ่แล้วดูเป็นธรรมชาติเนาะ
อือหือ
มันก็จะไปเหมาะกับเทคนิคไฮบริดนี่แหละโดยเฉพาะคนที่ผอมเนื้อน้อย
ประทับใจหน้าอกตัวเองมากๆตอนนี้ใส่เสื้อผ้ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครคิดจะทำหน้าอกแบบเทคนิคไฮบริดนะคะให้ศึกษาดีๆก่อนเพราะแบบบางที่ฉีดไป เนี้ยแบบ2 อาทิตย์สวยดีแต่ว่าผ่านเป็นปีแล้วอาจจะหายไปเลยก็ได้
ไปปรึกษามาหลายๆที่หมอแต่ละคนเนี่ยให้ไซส์ต่างกันได้เป็น100 ซีซีขนาดนั้นเลยอ่ะมันก็มี trick อยู่อย่างหนึ่งว่าเราได้ลองถามเขามามันจะเกิดผลเสียอะไรเล็กแล้วมันสวยแบบไหนร่องมันจะเป็นแบบไหนครับใหญ่ไกลจะเจอภาวะแทรกซ้อนอะไรต้องถามให้ละเอียดเนาะไม่ใช่แบบหมอบอกได้ได้ได้300ก็ได้400ก็ได้500ก็ได้อย่างนี้ก็ไม่ถูกแล้วล่ะ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ Real Review นะคะที่ Dreamclinicth กันนะคะเคสวันนี้เป็นงานไฮบริดเนาะคุณหมอ
ก็เสริมหน้าอกพร้อมกับฉีดไขมันไปพร้อมกันนะครับทำไฮบริดในคนผอมตัวเล็กเนาะเนื้อน้อยแทบไม่มีเนื้อเลยไม่มีเนื้อนมและก็ผิวหนังบางทำหน้าอกคืออันนี้คือยากที่สุดที่จะทำให้ดูธรรมชาติเคสยากเนาะที่จะทำให้คนตัวเล็กคนตัวผอมแทบจะไม่มีเนื้อแล้วกลับมาดูแล้วเหมือนจริงเหมือนธรรมชาติดูไม่หลอกดูไม่ปลอมไม่โป๊ขึ้นมานะครับคือเสริมซิลิโคนแล้วใหญ่เกินไปนิดเดียวเนี่ยก็ล้นและก็กลายเป็นบล็อกเป็นก้อนได้ง่ายนะครับ
ค่ะ อือหือ น่าสนใจใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยก็ต้องมีเทคนิคในการจะทำให้ มันดูธรรมชาติขึ้นนะก็ไม่ใช่แค่ฉีดไขมันอย่างเดียวหรอกแต่ก็ต้องมีเทคนิคในการปรับทรงยืดเนื้ออะไรด้วยเหมือนกันเทคนิคในการวัดซิลิโคนให้ดีนี่ก็สำคัญอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะ
อืม ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุกนะคะอายุ24ปีทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อืมคุณนุกก็ทำหน้าอกเป็น Motiva ergonomix เนาะ
ใช่ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่จำได้ไหม
255กับ280ค่ะ
ก็บวกเทคนิคฉีดไขมันด้วยเนาะเป็น full hybrid นะคะตอนนั้นย้อนกลับไปนิดนึงเห็นบอกว่าสนใจทำหน้าอกมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นคือแบบ เราจะใส่เสื้อในอะไรเงี้ยมันไม่เต็มค่ะแล้วมันจะมีร่องโผล่อะไรเงี้ย
อือหือ
คือเป็นคนไม่มี
เรารู้สึกมัน
มัน
เนื้อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเราใส่ชุดอะไรประมาณไหนครับถ้าไม่ใช่ทำงานไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย
ก็คือ ตัวเล็กตัวน้อย
เสื้อตัวเล็กอ๋อ
เสื้อหมาค่ะ
แปลว่าเป็นแบบแนวแฟชั่นนะ
อืม
<laughs> ใช
แฟชั่นสมัยเนี้ยเสื้อตัวเล็กปัญหาคือเสื้อตัวเล็กถ้ามันไม่มีนมเลย
่
<laughs> มันก็จะ
ใช่ค่ะ
ดู ดูเป็นเด็กไปเลยอ่ะ
ค่ะ
มันดูกลายเป็นเสื้อเด็กไปแต่ว่าถ้ามีนมใหญ่เกินหรือว่าดูเป็นบล็อกเกินมันก็ดูหลอกนะอันนี้
อืม
ฉะนั้นถ้าเป็นแนวเสื้อแบบสมัยใหม่เนี่ยเสื้อแฟชั่นตัวเล็กอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็เหมาะกับซิลิโคนไซส์ที่มันไม่ใหญ่แล้วดูเป็นธรรมชาติเนาะ
อือหือ
มันก็จะไปเหมาะกับเทคนิคไฮบริดนี่แหละโดยเฉพาะคนที่ผอมเนื้อน้อยมากอย่างเงี้ยนะครับ เรารู้จักเทคนิคเรื่องไฮบริดอะไรมาก่อนไหมครับ
ดูจากที่หมออย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามารู้จักเทคนิคไฮบริดจากที่ Dreamclinicth เนี่ยค่ะ
ดูรีวิวมา
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ตัวเองไหมว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับเทคนิคนี้คือคิดมาก่อนจากบ้านแล้วว่าถ้าทำมาทำที่ดีมน่าจะต้องทำไฮบริดแน่เลยหรือว่ารู้สึกว่าเคสตัวเองเนี่ยคือแบบต้องเป็นเคสที่ยากยากแน่เลย
คิดไว้แล้วว่าต้องโดนฉีดแน่ๆเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีเนื้อเลย ผอมมาก
ผอมเนื้อน้อยอย่างนี้นะ
มันเหมือนเห็นซี่โครงเลยอะ
กังวลอยู่เหมือนกันว่าคนผอมเนื้อน้อยทำหน้าอกแล้วมันจะเป็นบล็อกดูไม่ธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหม
กังวลค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เรายิ่งเราก็เหมือนอยากได้ไซส์ใหญ่ซะด้วยสิ
ตอนครั้งก่อนนั้นก่อนที่เราเคยไปคุยกับแพทย์อีกท่านเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาให้ range ที่เยอะกว่าคุณหมอมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะให้เลสถึง340เลย
อืม
อืมแต่ว่าที่แต่หนูคิดว่ามันใหญ่อาจจะเป็นบล็อกก็เลยยังไม่คิดดีกว่าเพราะว่าเขาไม่บอกว่าไซส์ไหนควรทำอะค่ะเขาให้เลสสูงสุดอย่างเดียว
ถึง 340แต่
อืม
ใช่
ว่าทรงพุ่งหรือเปล่าเอ่ย
เป็นทรงฟู
ทรงฟูปกติ
ใช่
อืม
<laughs> โอ้โหแปลว่ามันจะเกินตัวไปมากแต่เขาก็จะไม่บอกว่ามันจะออกข้างหรือมันจะแฝดตอนปรึกษาเนี่ยนะครับคือน้ำหนัก39เนาะสูง156ตัวเล็กแล้วก็ผอม
ค่ะ
BMI 16 เองนะวัดเนื้อความหนาของเนื้อเนี่ยประมาณ 1.2 เซนเท่านั้นเองคือความหนาเนี่ยน้อยกว่าค่าปกติไปเยอะมากคือเนื้อด้านบนเนี่ยถ้าความหนาน้อยกว่าประมาณ2เซนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่า มันจะเกิดเป็นบล็อกได้ง่ายการฉีดไขมันไฮบริดเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับพบว่ากระดูกสองข้างกับเนื้อสองข้างเราก็ไม่เท่ากันด้วยนะ
อืม
หน้าอกข้างซ้ายเรานูนกว่าเล็กน้อยตัวเนื้อนมเนี่ยจริงแล้วมีอยู่เล็กน้อยนะข้างหนึ่ง80ข้างหนึ่ง100 ซีซีรู้ตัวมาก่อนไหมว่าหน้าอกไม่เท่ากัน
รู้ค่ะแต่ว่าหนูนึกว่าข้างซ้ายมีเนื้อเยอะกว่าแต่จริงๆกระดูกมันนูน
จริงๆมันมีทั้งกระดูกทั้งเนื้อที่เยอะกว่ากระดูกก็กว้างกว่าแล้วก็เนื้อเนี่ยก็เยอะกว่าด้วยเพราะฉะนั้นหมอก็คิดว่าใส่ไซส์เดียวกันเนี่ยมันไม่พอดีก็เลยเลือกไซส์ที่ข้างหนึ่งเป็นทรงฟูอีกข้างหนึ่งก็เป็นทรงที่พุ่งกว่าเป็น
ใช่
Corse
อืม
แต่จริงๆจะไม่เลือกทรง Corse ก่อนนะจะเลือกทรงฟูกับ demi ไว้ก่อน
อืม
ก็คือวัดมาให้เนี่ยคือถ้าพอดีตัวจริงๆก็คือ235เท่านั้นเอง ในทรงฟูนะแล้วก็อีกข้างก็ demi 215แล้วมีเล็กกว่านี้อีกนะก็คือ demi กับมินิก็จะเล็กลงไปอีกสัก 30-40 ซีซีซึ่งโอ้โหลองไปแล้วเอามาลองก็ ไม่ชอบอ่ะ
อยากได้ใหญ่นิดนึงขออีกนิด
ขออีกนิดได้ไหมคะคุณหมออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอีกที่ก็ยังให้340เลยมาที่ดรีมคลินิกหมอก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปประมูลแข่งกับใครนะ
อืม
เราก็น่าจะ พูดกันตามความจริงมากกว่าว่าทำเกินไซส์เท่าไหร่ไปแล้วมันจะเกิดอะไรทำได้ทำใหญ่ทำได้ไหมทำได้แต่
อืม
มีอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหามีอะไรบ้างที่เป็นผลเสียอันนี้จะบอกตรงๆเลย
ค่ะ
ก็คือหมอก็บอกว่าถ้าจะวัดไซส์
อืม
full เนี่ยไม่น่าจะถึง340อย่างที่บอกเพราะว่า1เกินตัว อาจจะล้นออกข้าง เจ็บตึงนานอักเสบได้ง่ายบางคนก็มีเรื่องของชาเต้านมเนาะเพราะว่ามันไปตัดไปยืดเส้นประสาทที่มันการทำเกินตัวเนี่ยเส้นประสาทโดนตัดโดน
อืม ค่ะ
ยืดขาดได้ง่ายมากเลยเนาะเขาก็จะไม่ได้บอกเขาก็บอกว่าทำได้ แต่ไม่บอกว่าจะมีผลเสียอะไรเนาะ แต่ถ้ามาที่ดีหมอเขาบอกตามตรงเลยว่าไม่ควรถ้าทรงฟูจริงๆก็ อย่างดีเต็มที่ก็คือ250เท่านั้นเองนะครับก็ลองไปแล้วเขาก็บอกว่า235ใช่ไหมมันไม่ไหว
ใช่
อยากจะได้ใหญ่กว่านั้นทั้งที่ตัวผอมแล้วก็ตัวเล็กมากเลยนะตัวแคบแล้วก็ผิวหนังบางให้อีกทางหนึ่งซึ่งต้องยืดเนื้อเยอะต้องฉีดยานานขั้นตอนซับซ้อนหน่อยหมอก็ให้ไซส์ใหญ่280
อืม
cc รุ่น Corse' ในคนที่น้ำหนักแค่39สูงแค่150เนี่ยนะครับข้อเสียก็คือมันอาจจะดูเป็นขอบง่ายมากกว่านะก็
ค่ะ อืม
เลือกอันนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เลือก255ซึ่งสองข้างก็คือไม่เท่ากันตามที่เราวัดมาไซส์ต่อไปก็คือ300แล้วแต่ไม่แนะนำมากแล้วเพราะว่าดูในรูปหลังทำเลยก็ได้เนาะว่าขนาดว่า
อืม
280เนี่ย ขอบข้างๆและขอบตรงกลางเนี่ยมันยังชนกันพอดีเลยอ่ะ
อือหือ
ข้างๆก็พอดีตัวมันไม่ได้ล้นออกข้างแล้วอยากได้ใหญ่อีกเนี่ยมันก็ต้องทำให้ซิลิโคนเนี่ยมันก็ต้องกว้างออกข้างๆอีก
อืม
ไม่เกินตัวตรงกลางก็แฝดเป็นลูกเดียวกันแล้ว
อือหือ
อันเนี้ยหมอก็ต้องบอกกันตามตรงแล้วว่าอันเนี้ยมีความเสี่ยงแล้วถ้าที่อื่นไม่บอกก็จะแบบทำได้ครับทำได้ทำได้
อืม ค่ะ
ทำได้หมดแหละแต่ก็ถ้าเราไม่ซักถามเขาดีๆหรือเขาไม่อยากจะบอกอะไรเราก็อาจจะเกิดปัญหาในอนาคต ก็เทคนิคการทำแล้วก็เป็นอันนี้เนื่องจากกระดูกนูนยังไม่มากก็เลือกใช้
อืม
dual plane ไปเนาะแต่ว่า
อืม
ทำยากมากนะเพราะว่าการที่เนื้อตึงแล้วกล้ามเนื้อน้อยเนี่ย
อืม
จะต้องมีการยืดเนื้อนมแล้วยืดกล้ามเนื้อนะแล้วก็
อืม
รวมกับถึงการจัดทรงของเนื้อนมให้มันล็อกไม่ให้ไหลเข้ามา
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนมากกว่าการที่แค่เปิดโพรงแล้วก็ยัดแต่ซิลิโคนอย่างเดียวนะครับ
อืม อือหือ ก็มีคนสอบถามว่าถ้าเคสเนี้ยที่ผอมกว่าคนทั่วไปอะค่ะถ้าใส่ไซส์ใหญ่มากเนี่ยคือมันจะเจ็บมากกว่าปกติไหมคะ
มันไม่ใช่แค่เจ็บอะมันเป็นเรื่องของการหายการอักเสบมันก็จะง่ายต้องมีการดูแลค่อนข้างใกล้ชิดในไซส์ที่ใหญ่เกินตัว
อืม อือหือ
ความตึงที่มากก็อักเสบได้ง่ายการเกิดภาวะแทรกซ้อนอะมันสูงกว่าอยู่แล้ว
งั้นถามในมุมมองของคนไข้พอโอเค เราอยากได้ไซส์นี้และพอเราทำแล้วมันก็มีอาการที่เจ็บตึงตามที่คุณหมอบอกขนาดนั้นไหม
ก็มีอาการตึงมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
แต่ไม่ได้เจ็บถึงขนาดใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติ
อืมคือก็แค่อาจจะต้องช่วงแรกคือเรามาเจอหมอกันบ่อยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงแรกก็จะเจอหมอบ่อยมาก
ไม่บ่อยใช่
เออเข้ามาตรวจมาทำอะไรบ้างอะคะฉีดยาดูทรงดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือเรา
ฉีดยา ใช่
ก็
โชคดีที่มีเวลาพักฟื้น
ใช่ค่ะ
ทำงานที่บ้านก็เลยแบบไม่ได้อาจจะแบบคือถ้าเป็นเคสอื่นที่แบบไม่มีเวลาพักหรืออยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยคุณหมอก็อาจจะแนะนำจริงๆว่าไม่ควรใส่ใหญ่
ใช่
ไม่ควรใส่ใหญ่หรือก็ใส่ใหญ่มากแต่ก็ไม่ควรฉีดไขมันพร้อมกันถ้าทำใส่ใหญ่ด้วยฉีดไขมันด้วยการเกิดภาวะแทรกซ้อนมันจะสูงขึ้น
อืม อืมอืม อืม
จะอักเสบจะเรื่องติดเชื้อพังผืดอะไรพวกนี้มันก็จะสูงขึ้นถ้าเรายิ่งเราไม่มีเวลามาดูหลายๆคนมี
อืม
คือแบบอ๋อมีเงินอะเราสามารถ
อืม
จ่ายได้นะจ่ายได้แต่เวลาน้อยขอแบบฉีดไขมันทำใหญ่ที่สุดขอแค่1-2 อาทิตย์อย่างเงี้ยหมอก็ไม่ทำให้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันอันตราย
อืม อืม อืม
ถ้าจะทำไซส์ที่มันเกินตัวเนี่ย
ค่ะ
แล้วโอ้โหร่วมกับฉีดไขมันในคนที่ผอมเนื้อน้อยอย่างเงี้ยคือเป็นเคสที่ยากที่สุดแล้วนะหมอขอเวลาเลยอย่างน้อยก็1เดือน
อืม อืม
เพื่อที่จะดูติดตามกันใกล้ชิดบางครั้งอาจจะต้องเจอกันถึง10วันใน1เดือนเนี้ย
อืม
คือบอกกันตามจริงว่า มันเป็นเคสที่ยากเราต้องดูแลกันใกล้ชิดมากไม่ใช่ทำเสร็จแล้วแบบหายไปเลยคืออันนี้ถือว่าเป็นเคสยากคือเพราะว่าเนื้อน้อยด้วย
ถูก ที่จะใกล้ชิด อืม อืม
แล้วก็ใส่ใหญ่ด้วยเคยมีคนทำใหญ่เกินไปแล้วมันรับไม่ได้ผิด
อืม
มันก็แตกออกมา
ค่ะ
แผลมันก็ปิหรือว่ามันก็อักเสบก็เป็นความเสี่ยงที่คนไข้ก็ต้องยอมรับไปด้วยนะรับไม่ได้ร่างกายมันก็แผลมันก็จะปริออก
อืม
แล้วคนก็ต้องเอาออกอ่ะแล้วก็นอนพักไปอีกเดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่
อืม
คุ้มกันไหมมันก็เจ็บตัวฟรีต้องเปลี่ยนซิลิโคนอีกเสียเวลาอีก
ใช
คุ้มไหมถ้าเราทำไปก่อนล่ะให้ประมาณปี2ปี3ปีเนื้อมันยืดแล้วค่อยมา
่ อืม อืม
up size ประมาณครั้งละ100 150 ซีซีเนี่ย
อืม
ปลอดภัยกว่านะ
ใช
ฉะนั้นอย่าโลภมาก
่ อืม
โลภมากครับจะทำหน้าอกไปขออยู่ ในความปลอดภัย บางครั้งเนี่ยคิดนะคิดได้แต่ว่า
อืม
ถ้ามันไม่ปลอดภัยเนี่ยหมอก็ไม่อยากทำให้เนาะเพราะมันก็เสี่ยงทั้งคนไข้ทั้งหมอด้วยนะ
ค่ะ โอเคงั้นถาม feedback ของคุณนุกแล้วกันว่าหลังจากที่ทำไปรู้สึกว่าเออหน้าอกไซส์เนี้ยแล้วก็เทคนิคเนี้ยมันแก้ปัญหาตรงโจทย์ของเราเลยไหมที่แบบเป็นหน้าอกในฝันที่เราอยากได้เลยไหม
ตรงโจทย์เลยค่ะก็ไม่เป็นบล็อกด้วย
อืมเพราะว่าเรากังวลมากเรื่องเป็นบล็อกเนาะ
ใช่ค่ะกลัวว่ามันจะเป็นบล็อกเพราะว่าเราเป็นคนผอมมาก
อืม
เพราะเคยเห็นคนแบบมันกลม
อืม
เราก็ว่าตัวเล็กใส่ใหญ่เนี่ยเนาะก็ไขมันก็ช่วยได้จริงๆนะ
ไม่ได้อยู่ดี ค่ะ
ก็6เดือนนี่คือ6เดือนแล้ว
อืม
ก็ถ้าจะดูเรื่องฉีดไขมันเราก็บอกครั้งหลายๆครั้งแล้วว่าดูรีวิวก็ดูระยะยาวหน่อยแล้วก็เลยเอาเคสยาวมาให้ดูบางที2เดือน2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดูดีไขมันมันก็ยังอยู่แต่ถ้าไขมันมันจะหายมันก็จะหาย 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะจะดูเคสฉีดไขมันก็6เดือนถึง1ปีขึ้นไป ดีที่สุดก็1ปีแล้วนะแต่6เดือนเนี่ยมันก็คือ
อืม
99% แล้วล่ะครับก็ถ้าไขมันมันยังอยู่เนี่ย ก็ถือว่า น่าจะเป็นเคสที่ดีได้ผลดีนะครับ
ค่ะอันเนี้ยก็มีคนบอกว่าเป็นธรรมชาติมากจริงๆรูปก่อนหลังคือเห็นซี่โครงชัดมากแต่ว่าตอนหลังทำคือเหมือนหายไปเลยอันนี้คือจริงๆแล้วคุณหมอก็มีการแนะนำว่าควรที่จะเพิ่มน้ำหนักต่อด้วย
ถูกห้ามลดอีกเลยนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าตอนแรกก็อันนี้ก็คือเก็บไขมันยากมากก็ต้องใช้เทคนิคในการที่จะเก็บไขมันคนผอมเนื้อน้อยถ้าดูดไขมันไม่เป็นก็จะเกิดรอยหลายจุดแหว่งก็มีนะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้เชี่ยวชาญทางเนี้ยเผอิญว่าก่อนที่หมอจะทำหน้าอกเนี่ย10 ปีก่อน10 ปีเนี่ยก็เรียนเรื่องการ ฉีดไขมันดูดไขมันทางนี้อยู่แล้วทำหน้าอกก็เอามาใช้ร่วมกันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ทำให้มันต่อยอดกันขึ้นไปแต่ถ้าหมอหลายๆคนเขาไม่ถนัดเรื่องเทคนิคการ
ค่ะ
ดูดไขมันเก็บไขมันฉีดไขมันเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้ดีนะมันก็เกิด ขาก็บุ๋มก็เบี้ยวนะ
ค่ะ
ฮะนมก็กลายเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบก็เจอเยอะนะครับต้องดูเรื่องประสบการณ์กับผลงานของหมอให้ดีด้วยนะครับ
อืม ค่ะแล้วหลังจากนี้คุณลุงได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นกี่โลตามที่คุณหมอแนะนำ
พยายามเพิ่มค่ะคุณหมอแนะนำให้กินเอนชัว
กินเอนชัว ก็พยายาม
พยายามกิน
กินอาหารให้เพิ่มขึ้น
กินใช่
อาจจะเป็นพวกอาหารเสริมแบบชงหรืออะไรอย่างนี้เนาะหรือว่ากินอะไรให้แบบอ้วนขึ้นคือไม่ควรที่จะผอมลงแล้วก็ไม่ควรที่จะลดน้ำหนักหลังจากทำหน้าอกด้วยถ้าเป็นไฮบริดเนาะ
นะ
เพราะว่าอย่างน้อยคือไขมันเนี่ยควรที่จะต้องอยู่ให้ดีอย่างน้อยคือ6 เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปรีบลดน้ำหนัก
ก็เหมือนรักษาสุขภาพนะกินอาหารให้ครบออกกำลังกายนะครับแล้วพักผ่อนให้เพียงพอถ้ามีโรคอะไรก็ไปรักษาซะแต่จริงๆแล้วก่อนจะผ่าตัดเราก็ตรวจให้หมดเรียบร้อยนะไทรอยด์ตัวค่าเลือดความเข้มข้นของเลือดอะไรเงี้ยเช็คให้หมดอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม ใช
เอ็กซเรย์อะไรเงี้ยนะบางคนผอมมากเนี่ยมีปัญหานะมีแบบอ้าวมีโรคซ่อนอยู่ก็มีนะ
่ มีโรคประจำตัว อืม
เอ๊ะเม็ดเลือดเกล็ดเลือดก็ต่ำมีโรคตับโรคไตอยู่ซ่อนอยู่ไทรอยด์เป็นอยู่ไม่รู้ตัวก็
อืม
มีหลายเคสนะที่ผอมๆอย่างเงี้ย
อืม
หมอก็มาเช็คก่อนแต่บางคนก็เป็นแบบกรรมพันธุ์ของเราเองนะมาปรึกษามาดูกันดีกว่า
สุดท้ายแล้วให้เล่าถึงความประทับใจแล้วกันที่ได้ทำหน้าอกที่ Dreamclinicth ไป
ประทับใจหน้าอกตัวเองมากๆตอนนี้ใส่เสื้อผ้ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครคิดจะทำหน้าอกแบบเทคนิคไฮบริดนะคะให้ศึกษาดีๆก่อนเพราะแบบบางที่ฉีดไป เนี้ยแบบ2 อาทิตย์สวยดีแต่ว่าผ่านเป็นปีแล้วอาจจะหายไปเลยก็ได้
ก็ดูรีวิวก็ดูหลายอย่างดูแพทย์ดูแพทย์เฉพาะทางความปลอดภัยของการเสริมหน้าอก
ใช่ ความปลอดภัย
ใช่แล้วก็ดูเทคนิคที่มันเหมาะสมกับตัวเราจริงๆเทคนิคที่คุณหมอแต่ละท่านใช้อะเขาแก้ปัญหาได้ตรงโจทย์กับหน้าอกของเราจริงๆหรือเปล่าเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคือถ้าเราทำไปแล้วงานแก้ย่อมยากกว่างานเกิดใหม่เสมอนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกันให้ดีเอาให้มันชัวร์ตั้งแต่รอบแรกแล้วมันจะได้อยู่กับเราไปให้นานที่สุดอย่างเคสเนี้ยคือ6 เดือนแล้วผอมเนื้อน้อยอย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้การดูแล follow up ที่มากหน่อยแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าคือจะใช้เวลาในการนิ่มหรือการอะไรมันจะคนอื่นนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการติดตามโดยศัลยแพทย์ตกแต่งเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่หน้าอกคนไข้จะเกิดปัญหาตามมาได้แต่ถ้าใครที่จะทำที่ Dreamclinicth ไม่ต้องกังวลยังไงเรามีการนัดติดตามเนี่ยในช่วง1เดือนแรกก็ถี่แล้วหลังจากนั้นถ้าหายดีก็จะถี่น้อยลง3เดือน6เดือน1ปีมาเจอกันเรื่อยๆหรือ
เคสไฮบริดเนี่ยต้องดูแลมากกว่าเคสเสริมหน้าอกธรรมดาไม่ใช่แบบว่าทำเสร็จหายไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องที่เคยปรึกษามาหลายๆที่เนี่ยแล้วก็จะเห็นเลยว่า
ค่ะ ก็
หมอแต่ละคนเนี่ยให้ไซส์ต่างกันได้เป็น100 ซีซีขนาดนั้นเลยอะบางครั้งเราก็จะงงนะว่าเอ้ยมันได้ขนาดนั้นจริงๆหรือมันก็มี trick อยู่อย่างหนึ่งว่าเราได้ลองถามเขามาว่า มันจะเกิดผลเสียอะไรเล็กแล้วมันจะสวยแบบไหนร่องมันจะเป็นแบบไหนเนินมันจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
มันจะไม่เกินแน่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับใหญ่ไกลจะเจอภาวะแทรกซ้อนอะไรต้องถามให้ละเอียดเนาะไม่ใช่แบบหมอบอกได้ได้ได้300ก็ได้400ก็ได้500ก็ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ถูกแล้วล่ะเขาก็จะเว้นไว้เขาไม่บอกหรอกว่าทำไปแล้วมีปัญหาได้นะคุณตามใจเราไปหมดก็ต้องชั่งใจให้ดีนะ
ของเคสนี้ก็เป็น Motiva นะคะ Ergonomix เนาะใช้สองข้างไม่เท่ากันแล้วก็บวกเทคนิคไฮบริดด้วย
ให้บิดแล้วก็เป็นทรงพุ่งข้างหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็ฝากเอาไว้นะคะอย่าง Dreamclinicth เองก็เป็น Motiva Partner สามารถสั่งซิลิโคนเนี่ยที่เหมาะแล้วก็ match กับตัวคนไข้ได้มากที่สุดแล้วแล้วก็การันตีเคส Motiva เนี่ยคือทำมาตั้งแต่ Motiva ได้เข้าในประเทศไทยเลยก็ สามารถเข้าไปย้อนดูรีวิวคุณหมอใน YouTube ได้เลยก็จะมีรายการเดียวรีวิวแบบนี้นะคะที่คนไข้จริงๆเคสผอมเนื้อน้อยมากกว่าของคุณนุกก็มีให้ดูเพิ่มเติมกันอีกเอาไว้ตัดสินใจนะคะอยากให้ศึกษาข้อมูลกันให้เยอะๆเพราะเทคนิคไฮบริดเนี่ยคือเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดก็จริงแต่เราก็ควรที่จะทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งที่มีความเชี่ยวชาญด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอขอบคุณคุณนุกแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ